สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชีย
ต้น
กับ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เด้อค่ะท่านผู้ชม
อะไรเนี่ย
พากันมาเบิงหน้า
อินทนิน
อยู่ทางออกบ้านน้ำเชียพุ่นบ้านน้ำเชียค่ะ นี่ติดถนนใหญ่ เพิ่นขายหน้า
งานกลัวงานกลัวตั้งไหนวะ
พุ่น อ๋อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลขของอาจารย์โคราชกับพ่อน้องพี่งวดว่างหันเพิ่นประกบกันได้แค่3คู่3คู่1221ค่ะ อาจารย์โคราชกับพ่อน้องพี่เพิ่นกะ เข้าดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเดินดีเลขวิ่งค่ะ เลขวิ่งอ่ะเดินดีมากเลยค่ะท่านผู้ชมที่ FC เห็นเนาะค่ะของเพิ่นตัวเดียวพร้อมค่ะขอบคุณข้อมูลสองสำนักเด้อค่ะที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางค่ะ คลิปนี้กะมาทงมาเบิงหน้า เพิ่นสิพากันมาซื้อหน้าค่ะท่านผู้ชม อันปลาลูกคอกไหม
เส
แดงครึ่งอยู่ในเห็นวัน โอ้ปู <laughs>
อีปู
ว่าแม่นปลาลูกคอก ปลาลูกคอก FC ว่าหนูจักว่าปลาลูกปลาคอ
ครับ แม่น
มาหยังเนี่ย
ปลาคอยังนักไปอีกปลาช่อน มาอันนี่แหละครับพี่น้อง
ค่ะ เพิ่น
สถานที่ที่พามาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง ครับ
เพิ่นสิมาซื้อหน้าพร้อม
เพิ่นจะมาซื้อหน้าน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ดอนย่านางนะครับ
ดอนยานาง น้ำขังดีที่เนาะอยู่นี่เนาะ เอาอยู่ไปแล้วอีปอก็เลยโอ้
น้ำมันไม่ได้ขาดด้วยแหละเนาะ
ไปแม่เฒ่าไปอยู่ซอยพ่อใหญ่เนี่ย
ติดถนนพอดีเลยทาง
ติดถนนใหญ่ค่ะ
มันไม่ไกลบ้านเราดีเนาะไกล
บ่ไกลจากบ้านเฮา
ดูที่เนี่ยถนนบ้านนี่ก็ติดกัน
ลมพัดโล่งเย็นสบาย
ถือเลขรางวัลที่หนึ่งงวดนี้เอาหมดเลยเนาะ
นั่นเพิ่นสิให้อยู่ดิ มันเกี่ยวเรื่อยอยู่เพิ่นสิให้อยู่นี่
นี่ค่ะโน่นยานางที่น้ำเสียว่าเมื่อคืนน้ำเสีย
ตกแง่เฮ้ย พอ
มานี่ฟาร์มไก่ค่ะ
ตกขามใหญ่หรือว่าตกหยัง ที่ว่าตกขามบ่
นั่นเทียงหน้า
ต้นตาลเยอะที่สุด
นี่ค่ะท่านผู้ชมเทียงหน้า
ต้นตาล
เป็นดอน
เป็นดอนย่านาง
เป็นนู่น
พูน
เห็นหลายได้แม่
โอ้ถึกรางวัลที่หนึ่งเสียวหมดอยู่ค่ะท่านผู้ชม อยากได้เนาะ ค่ะ งามมันติดถนนใหญ่
จำแม่นเลยประมาณ
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ก็บ่ค่อยแดดปานใดค่ะ
เป็นลานแล้วทีนี้
น้ำก็มี เฮ็ดนาก็
นี่เหรอ
เป็นตาได้กินอยู่ น้ำก็หลายอยู่เดิพ่อเบิ่งเนี่ย น้ำแม่ขังไว้เนาะเนี่ย
มันเป็นป่าข้าวป่าอะไรไป
เอาค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เท่าตั้งแต่16มา ตัวเดียว
แม่น ครับผม
จักงวดแล้ว6 7งวดแล้ว7งวดถือว่า อาจารย์เดินดีอยู่ดิ
ครับ
แต่ว่าไปพลาดไปลาง3งวดนี่เนาะ
แม่น
ค่ะ ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม ตัวเดียวแม่นๆต้องยกให้พ่อน้องพีกับ อาจารย์โคราช พ่อเอกรุ่นน้อยเด้อค่ะ <laughs> อันนี้พ่อน้องพี่ที่จริงนี่ เฮาบ่ได้เขียนสถิติที่เพิ่นบอกเฮาเนาะ
แม่น ก่อนหน้านี้ก็มี
บอก ปากเปล่าแล้วก็บ่ได้ลงคลิป
ครับ
ค่ะ บ่ได้ลงคลิปค่ะท่านผู้ชม พ่อน้องพีตัวเดียว FC เพิ่นก็คอมเมนต์อยู่ว่า บรรดาเซียนเลขวิ่ง พ่อน้องพี่
ครับ
ค่ะ ผู้ที่มักเลขวิ่งนะ
แม่น
ค่ะ แต่ว่าเลขประกบคู่นั่นก็ อีกหลายๆสำนักเพิ่นก็เข้าค่ะ อ๋อสองสำนักนี่อันนี้มาตั้งแต่ หนึ่งที่อันนี้เฮาลงเนาะ
ครับ
ก็ยังอยู่ล่างอยู่เถ่าเบิ่งเนี่ย
พ่อน้องพี่เขาล่างตลอดเลย
ผิดนัดดิเถ่านี่ผิดนัดดิ
โอ้พินัดไปหลักสิบ
อันนี้พูดถึงว่าเฮามองไว้หลักหน่วยเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าจังได๋คันวิ่งก็เข้าคือเก่าค่ะ
ครับ คือเขา
โอ้ <laughs> ของอาจารย์ต้อย
<laughs>
ค่ะ อาจารย์ต้อยค่ะ FC รอก่อนเด้อค่ะ อาจารย์ต้อยเพิ่นก็อยู่กับน้ำเชียกับเก่ามาเชียเด้อค่ะ วิ่ง6พอน้องพี่งวดนี้ ของอาจารย์โคราชเพิ่นให้เก่า มาเบิ่งตัวประกบเด้อค่ะบัดนี้ แก้ข่าวอาจารย์โคราชนำเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่เด้อค่ะเก่ามาเชียร์เพิ่นไปเขียนผิดแต่ว่า อาจารย์เพิ่นก็มีอยู่นี่เห็นบ่
ครับ
เพียงแต่ว่าเพิ่นเขียนเลข3ตัวคือ396นี่นี่นี่ นี่ แก้แล้วเด้อค่ะกะสิบ่ขา
ครับ
<laughs> น้ำเชียร์บ่ขาออกค่ะงวดนั้นก็เพิ่นเขียน39เก่ามาเชียร์ไปเขียนให้เพิ่น36 <laughs> แต่นั้นเป็นเลขล่าง
ครับ
ค่ะ อ๋อแก้ให้แล้วเด้อค่ะขอโทษหลายๆเด้อค่ะอาจารย์ค่ะขอโทษ FC พร้อมค่ะช่วงนี้ <laughs> อยากเบอร์แน่ค่ะ เอาแก้เข้าให้แล้ว มาเบิ่งค่ะท่านผู้ชมนี่พ่อน้องพี่บัดนี้ พ่อน้องพี่ อาจารย์โคราชนี่เพิ่นสิลงลางเด้ สังเกตเบิ่งแล้วเลขวิ่งเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นจะลงลาง แต่ว่าเลขหลักสิบงวดนี้ตัวใดเฮ้อเฒ่าลาง
023
023 023สิไปยังไงล่ะ หรือว่างวดนี้จะเป็นจังได023เอา มาเบิ่งตัวประกบเด้อค่ะบัดนี้ ตัวประกบ ค่ะงวดว่าหันน้ำเชี่ยประกบเพิ่นเนาะ
ครับ
อันเลขวิ่งอาจารย์โคราชเพิ่นจะมี3ตัวบนเพิ่นจะมีตัวหนึ่ง บัดในล่างเพิ่นจะมี2ตัว เนาะ
ครับ
ค่ะนี่คือจังอันนี้ค่ะนี่ ล่างเพิ่นมี2นี่ โอ้งวดนี้เพิ่นชนกันตัวเถา
ชนกันก็เลยได้สองตัว
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมงวดก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะเลขอาจารย์โคราชเพิ่นชนบนล่างเก่า แต่ว่าเท่า ถ้าเป็น26กับ96มันบ่ชนหลักสิบเป็นบ่เท่า
ชนหลักสิบแต่สอง
อ๋อ26
แม่น
อ๋อ26ได้ตัวนี้
26เนี่ยตัวน่าจะสนใจเลย มีความเป็นไปได้สูงครับพี่น้อง
ตัวปวดน้ำเสียบ่
ตัวโปรดน้ำเชี่ยเพราะว่า บ้านเลขที่เนาะ ครับ
126ค่ะออกไปแล้ว12อันเฮียนน้ำไม่ใหญ่พุ่นเด้อค่ะเฮียนหลังเก่าน้ำเสียค่ะเพราะว่าฝันเห็นแต่เฮียนหลังเก่าค่ะ ฝันเห็นแต่เฮียนหลังเก่าค่ะ
ติดหลักสิบ
แต่ว่าเถางวดก่อนพ่อน้องพี่ก็มี12ดิ อาจารย์โคราชกับประกบข้างบน12บัดนี้งวดนี้อาจารย์โคราชประกบบน96นี่เห็นว่ามันก็ชน96บัดนี้ได้เท่า ของพ่อน้องพี่เบิ่ง69หรือ96เด้อ
ครับ
งวดบ่หันเพิ่นก็มี12
อืม
แต่ว่าอาจารย์เพิ่นไปอยู่บน พ่อน้องพี่ก็มี นี่เห็นว่ามันชนกันนี่ ชนกันคือ1221แต่ว่างวดนี้พ่อน้องพี่ว่า6มันสิไปบน
ครับ ส่วนตัวเพิ่น
ค่ะส่วนตัวเพิ่นก็ลองเบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะ เอาค่ะก็ได้เห็นกันแล้วเนาะค่ะได้2คู่ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้26กับ6996เด้อค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันได้3คู่เลขเพิ่นส้นกัน62ค่ะโอ้69ค่ะท่านผู้ชม69คืนนี้เจอกันพ่อนนทบุรีเด้อค่ะ พ่อนนทบุรีเลขวิ่งว่าหันเพิ่นเขาเนาะค่ะวิ่ง2ค่ะ พูนค่ะ เฮียนน้ำเชี่ย อันบ้านน้ำเชี่ยค่ะ อันนี้ก็จะออกมา ก็จะไปอำเภอ งวดนี้ถือรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเธออยากซื้ออยากได้นะ อากาศดีดีค่ะ ออกมาข้างนอก อากาศดีเนาะยาย จักสันมาซื้อเลยแม่ยาย
เป็นตาถือว่าหมด
เออถือเลขมาซื้อเลย ถ้าอาจารย์ต่อยแม่นว่า
อยากเข้าไปไหว้
<laughs> โอ้เพิ่นอยากเข้าไปไหว้โน่นยานาง
ให้มาก่อนวันพระ ถ้าจะมา
วันพระมีอีกมื้อใด
มีแต่ว่าจำบ่ได้
เพิ่นว่าให้มาก่อนวันพระเพิ่นให้น้ำเสียไป
2-3 มื้อนี่นะเชี่ยไกลแล้ว
ไหว้
ก้อนเด็กออก
ต้นขามที่เนาะเฒ่านั่นเนาะ
ต้นขาม
เมื่อคืนนี่ฝันเนาะ ฝันว่าตอไม้อยู่หน้าบ้านเฮียนพ่อใหญ่ ตอไม้แบบใหญ่ๆสูงๆค่ะท่านผู้ชม ค่ะตอไม้แบบใหญ่ๆสูงๆ คือฝันเกี่ยวเบิ่งดูเฒ่า
ตอนที่เรียนบอก
นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ เป็นตอนี่รถแมคโครออกก็บ่ได้นี่ค่ะ เป็นตอจังซี่เลยแต่ว่ามันยังอยู่หน้าบ้านเฮียนพ่อใหญ่ค่ะ เมื่อคืนน้ำเชี่ยมากก็เลยไปฝันบ้านนี้ดึงจังไดก็บ่ออกบ้านมาฟังเพิ่นเว้าว่าตอนนี้ออกก็บ่ได้ ค่ะ ออกก็บ่ได้
แม่น
ค่ะ ยายตอดำๆนั่นแม่โคก็เอาออกบ่ได้เนาะ
บ่เอาออกบ่ได้เลยมีแต่ของเก่าทั้งนั้นอยู่หั่น
นั่นล่ะแม่ตอดำๆนั่นแม่ นั่นอยู่หม่องข้างเถียงนาที่ว่าเฮาข่
เดี๋ยวเข้าไปเฮาก็เห็นนั่นแหละ
อยฝันเมื่อคืนนี่แม่
นั่น
เอาพัดเที่ยวอยู่
ข่อยฝันว่าไปอยู่หน้าบ้านน่ะข่อยถอนก็อีพอมันบ่ออกแม่
นั่น
บัดนี้ยายก็ว่าแม่โคอยู่หั่นถอนบ่ออกเป็นตอจังซี่เลย
สันนี่แหล้วมันมามันมีตั้งแต่อันพวกของโบราณทั้งนั้นไปมีดเก่าๆมีดอันพวกมีดพวก อัน หินคือจังมีดนี่
บัดนี้ สิรอแต่เพิ่นมาเขียนเลขให้ดิบัดนี้
คันแม่นว่าเฮามาเฮ็ดดีๆเฮาอั่นมาขอเพิ่นดีๆมันก็สิได้
เพิ่นว่าให้มาวันพระหน่อยเนาะพอวันศีลหน่อย
ว่าชิ้นใหญ่มันแข็งเกิน
ก่อนวันศีล
ก่อนวันศีลกับวันศีลหน่อย มื้อใดล่ะเหรอ
เฮาลองมา
คือจังมื้ออื่นวันศีลมื้อนี้เฮาก็มามื้อนี้
เข้ามา
เนาะเฮามาเนาะ
เออ มาเบิ่งมาขอพรขอโชคขอลาภนำเพิ่น
พาดฝันแม่เมื่อคืนนี่ถอนก็อีพอเอาบักจกขุดจังใดก็แต่ว่ามันเป็นสถานที่อยู่หน้าบ้าน บ้านมานี่เป็นตอจังซี่เลยตอดำใหญ่ๆจังซี่
ต่อดำนี่
ใส่อะไรต่อยังไม่ใส่
นั่นเด้ท่วมหัวอั่นแม่ซ้ำมันมา
นั่นแม่พออยู่อั่น
เพราะมันเขาจกขึ้นมากองไว้บ่
กะเว้า
บ่
เพิ่นให้พ่อใหญ่สุรีเอาออกบักพ่อใหญ่สุรีรถเพิ่นพังรถกระดับเฮ็ดบ่ได้รถ
เอาออกบ่ได้
แสดงว่ามีของดีอยู่ใต้คันว่ากันอยู่ใต้คน
กระดับ บาดนี้ อันซ้ำเลยว่ามึง
อืม
มันมีผู้สมโพครับที่อยู่นี่
กันแน่ว่าซั่น ซ้ำก็เลยไปเฮ็ด
ก็ใช่เขาเรียกว่าแม่ย่านางเนี่ยดอนย่านาง
ซ้ำรถก็พังคือกัน
อุ้ย
สตาร์ทบ่ติดซ้ำโอ้ยบ่เอาและเด้อยกมือไหว้ขอโทษขอขมา
มันมีกุ๊กไม้แหงกุ๊กหนึ่งอยู่หันกุ๊กแบงบักใหญ่ตะกี้
ออกมาเลย
เพิ่นบอก
มื้อคืนพ่อใหญ่ฟาร์มไก่ก็เว้าคือกัน
ว่าพาลงมาลุบ
แม่นถ้าอยากรู้จักหยังไปถามคนจกแมคโครเด้อเพิ่นว่า
ฝากว่าตาน
เออ
เออ
เพิ่นบอกเลย
น่ะเห็นบ่
ถ้าอยาก
ถ้าอยากรู้หยัง
พ่อใหญ่
เพิ่นเอาไปของไปขอขมาแล้ว
สุรีอันแหล้ว
แม่น
ตอกแค่บัดนี้ก็สิแม่นเลขตัวเก่าอยู่เด้
แต่ว่าฝันว่า แม่ เฒ่านั่นที่เชียงรายเชียงนั้นมาเชียงรายก็มีอีก
เมื่อเถียงหน้านั่งอยู่นอกซ่านอันนั้นเฮาเว้าก่อนที่ว่าเลขสิออกพร้อมหั่นแหมอ้น
ถ่ายคลิปก็บ่ได้ติบัดนี้
บ่ถ้าเงี่ยงไปบ่เห็น
เป็นล่างๆเลยนะ
มีใหญ่ตัวว่าขออนุญาตถ่ายแหน่เด้อ
มันเป็นจังนะ ขอในเด้
เออได้ยินอยู่ได้ยิน
อขออัน
ขอถ่ายในเด้อได้ยินอยู่เอาถ่ายได้แล้วถ่ายได้แล้ว
อืม
เราที่เรามาทำขนมคนกิน
แม่น เอาค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะที่หน้าคันได้นี่เฮาก็ถางนี่ออกเลยเนาะ
นั่นนี่นอกซุ่มเฮ็ดมันแฟนมัน
แปลนสะอาดดีนี่
เฮ็ดทุกข์คือดีทางบันทาง
เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนเด้อค่ะแต่ว่าเลขอันเลขสิออก วันพาก่อนเลขออกบ่
มี
มียุ่นบ่
แม่ดอกไม้เพิ่นว่ามีอยู่
ให้พ่อใหญ่กับพ่อน้องพี่มาเฮามา
เอามานำกันเขา
มานำกันหมดนี่แหละแต่ว่าให้พ่อใหญ่กับพ่อ
มาขอโชคขอลาภ
อืม
พี่ป้าเอา
เอา
มันว่ามันนี่
รอเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
มันติดที่กล่องมันจับอยู่
ฝันเกี่ยวแต่นี่
พวกไหนพวก
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
ค่ะเอา
สวัสดีค่ะมาเด้อกิน
นี่ครับ
มาเด้อมา
ข้าว พี่น้องเด้อ
เอาคนสวย
กินของ
กินข้าวพี่น้องเอ้ย
บ่เนี่ย
กินข้าวเหนียวนะคะมาเร็ว
นี่แม่
ให้มันแน่นๆ
จำแก้ว
เออ
จะได้สวยๆ
โดย
แซ่บ
เนี่ยน้ำพริกด้วยตาแดงแมงดาด้วยอร่อยมาก
ตาแดงแมงดา
กินกับไข่ต้มยังแซ่บเลย
อร่อยมากครับผม
กินกับไข่ต้มด้วยนะคะ
มั้ง
สวย
ว่ามันแซ่บอันนี้เหมาะกับมันคนบ้านนอกเฮาเนาะ
มันรสชาติได้เหรอ
ที่สามกินได้ทั่วแล้วครับพี่น้อง
มันแซ่บแม่มันแบบว่าเฮาไปนาเฮาบ่มีแนวกินนั่นแม่
แมนหมอพกค่ะนี่
แม่น แล้วเลย
อืม
ซุปเนี่ยก็ไข่ต้ม
มื้อคืนกินแซ่บแซ่บ
ปลาดุกฟูเด้ไม่ถึงเนี่ย
อืม
<coughs> ก็ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า
อันนี้มันรสหยังเนี่ย
รสหยังเฒ่า
อันนี้
รส
อันนี้แกงอ่อม
ตาแดงแมงดาครับพี่น้อง
เออเนี่ยกินกับอันที่ขอ
ครับ
อันนี้แกงอ่อมเนื้อ
40รสเด้อครับผม
แม่น
มาชิมน้ำกัน
แซ่บบ่
แซ่บอีหลีกินกับไข่ต้มเนาะ
สั่งมารสไหนก็ได้รสนั้นแหละ
แล้วไข่ต้ม
กินอยู่เถียงนานี่แฮ่งแซ่บ
ไม่ใช่เพิ่นกินเขา ไม่ใช่เพิ่นกินเขาว่าได้เพิ่นกินได้
หมอพกผ้าพร้อม
เพิ่งกล้องเลย
แม่นหมอพกพาเนาะยาย
ไปให้ไปหน้าเนี่ยเขากินน้ำมดกับพิษกับแก้บเขา
ปลาดุกฟูนี่
พ่อใหญ่มักปลาดุกฟูแซ่บหลาย
กินกับข้าวได้หมดทุกอย่าง
ปลาดุกฟู
สำหรับปลาดุก
พ่อ
เจ้าเขามากินกับไข่ต้ม
จ้ะ
ไอ้นั่นก็
หมูกรอบเออกากหมูบ่ยายหมด
จากหมูกับหมดแล้วครับ
กากหมูหมดแล้ว
แต่ว่าน้ำพริกอันนี้บอกตรงๆเลยแซ่บค่ะ
แซ่บ
มันออกหวานหวาน
บ่ได้
เอ๊ะอันน่ะ ให้กันกินนั่น
ส้มพร้อมเนาะแบบว่ามันแซ่บ
กินกับอัน
เลยครับ
บักม่วงบักหยังก็ได้
ปลาแห้งนี่ครับพี่น้อง
อืม
ปลาย่าง ทอด
ต้วยดูเฒ่าบัดนี้มื้อคืนเฮากินต้วยกล่องหนึ่งเกือบหมด เบิ่งพ่อใหญ่
คือว่า คันมึงว่า
พ่อใหญ่มักปลาดุกฟู
ปลาดุกฟูแซ่บ
มันเหม็น
โอ
กินกับข้า
แม่
้
วเจ้าก็ได้เหนียวก็คุยได้
มึงสิกินบ่ล่ะหั่นมึง
มันบ่เถอะบ่เถอะ
แซ่บอีหลีมื้อคืนกิน มาค่ะ บอก FC ว่า add ไลน์
ครับ
สั่งของ
add ไลน์สั่งของเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ไลน์น้ำเชียเนี่ยแหละครับผมจะเป็นไลน์น้ำเชีย
ค่ะ
ครับ 062
ค่ะ
104
ค่ะ
0139ครับผม
ค่ะ
062-104-0139 แอดหมายเลขโทรศัพท์ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมอุดหนุนน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะ
ครับ